สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหนองคายพาเลาะครับเมื่อนี้ นี่ก็เป็นคลองระบายน้ำ อ่าซึ่งเมื่อคืนนี่ฝนตกมา อ่าฝนตกมาแห้งเติบ เป็นน้ำไหลตัดตัดเนาะครับน้ำลงห้วยพุ่นละ อ่าตอนเช้ามาก็อากาศก็เย็นสบายดีครับเมื่อนี้ อ่าซึ่งทั้งฝนทั้งลมครับเมื่อนี้ทั้งฝนทั้งลมเข้ามา อ่าตกมา ก็เกิดความชุ่มชื้นหลายเติบอยู่ครับ อ่าส่วนเขาเฮาก็ จะอยู่ลักษณะแบบนี้แหละครับข้าว เมื่อคืนโดนฝนไปนะครับอ่าเพิ่นก็มี อ่าความสวยงามความงามหลายเพิ่นก็เป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ ครับเมื่อคืนนี้ก็มีฝนตกครับเพราะว่ามีพายุเข้านะครับ อ่ามีพายุเข้าช่วงนี้ก็ อากาศก็เปลี่ยนแปลงไปครับอ่า อ่าความเย็นก็เริ่มมานะครับนี่อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วจะเข้าฤดูหนาวแล้วเนาะ เอ่อเกิดเปลี่ยนแปลงถ้ามีฝนตกก็เย็นดีชุ่มฉ่ำดีเนาะครับ เอ่อก็มี ฝนตกมากก็เลยอาการ ของข้าวของเราก็ ก็นอนแล้วครับข้าวนอนรอเราแล้วครับนี่ นี่ อาการของเพิ่นก็เป็นแบบนี้นะครับนี่ ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวหนองคายพาเลาะทุกทุกคนทุกทุกท่านนะครับนะนี่ พามาเบิ่งเขางามครับเขางามล่มเลย <laughs> เขางามหลายจนล่มครับพี่น้อง นี่ กะถ้าแดดออกสองสามวันก็จะเกี่ยวแล้วครับ ฝนตกมา อ่าซึ่งตรงนี้ก็เป็นที่ว่า อ่าจะมี จะมีแกบไหลหล่นลงครับนี่ แกบไหลลงเรื่องกันเลยดินล้วนซุยดีครับการเจริญเติบโตก็ ใหญ่ไว้ครับงาม เขาก็จะมีห่วงลักษณะแบบนี้แหละครับนี่นี่ ห่วงโดดกนาๆนี่ อ่าล้มทับกันมาก็บ่ได้ผลดีบันไดดอกเวลาเกี่ยวกับเกี่ยวยาก พี่น้องเวลาเกี่ยวกับเกี่ยวยากเนาะ อ่า เวลารถมาเกี่ยวก็ได้ ได้ถอยหลังเกี่ยวครับเกี่ยวไปเดินหน้าไปแล้วก็ถอยหลังมามาตักหมองเก่าอีกครับบ่ได้หมุนวนเวียนเลย ถ้าเขาล้มก็จะเกี่ยวยากจักหน่อย เพราะว่าใบเพิ่นก็หลายเนาะเกี่ยวยากแล้วก็บางที่ก็ อาจจะแค้น แค้นหมายถึงว่ารถแค้นครับเกี่ยวแล้วเขาบ่ออกนะครับ อ่าเพราะว่าใบฟางไปติดกับใบพัดใบปั้นอยู่ในหันเนาะครับ อ่าก็จะทำให้เครื่องบ่หมุน ก็ต้องมาจอดรถไว้แล้วก็ดึงออก ก็เสียเวลาครับพี่น้องเสียเวลาในการเกี่ยวเนาะถ้าเขาล้ม ถ้าเพิ่นยืนต้นสั้นอยู่ก็ นี่แหละว่าความ ความพอดีบ่มีเนาะครับพี่น้องความบ่มีความพอดีเนาะ ถ้างามหลาย <laughs> ถ้างามหลายก็ล้ม ถ้าบ่งามก็ได้น้อย เราก็เลือกเอางามเนาะงามแต่ว่าล้มก็เกี่ยวยาก สมัยตะกี้ผมก็เกี่ยวข้าวล้มนะครับเนาะ เกี่ยวข้าวล้มก็เกี่ยวยากเอาคนเกี่ยวก็เกี่ยวยากคือกัน ถ้าเกี่ยวรายวันถือว่าเกี่ยวรายวันนี่ก็ เกี่ยวบ่ไปบ่มาแล้ว เกี่ยวบ่ไปบ่มาอยู่แต่หม้องเก่าเขายองเขายองอยู่ เกี่ยวข้าวล้มข้าวยุ่ง แล้วเพิ่นก็อยากเหลืองเบิดแล้วเด้เหลืองเหลืองเบิดแล้ว ใบวีเพิ่นก็ยังเขียวๆอยู่ เพราะว่าน้ำจะมีอยู่ครับมีน้ำเข้ามาฝนตกมาก็ น้ำขังเต็มอยู่ นี่ครับพี่น้องน้ำจะมีน้ำเต็มอยู่นี่ เห็นเป็นน้ำอยู่ครับนี่นี่น้ำ ตรงนี้ก็จะมีขี้แกบมีแกบครับ เป็นปุ๋ยแกบ ได้ผลดีอยู่เด้ครับใส่ปุ๋ยแกบนี่ถ้าเฮา อ่าบ้านเฮาใส่ก็จะดีอยู่ เพราะว่าปรับสภาพดินก่อน อ่าถ้าเฮาปรับสภาพดินได้ดีได้งามก็ เฮาปลูกพืชก็งาม การปลูกพืชก็มีการเตรียมดินตากดินเนาะครับตากดิน หรือว่าเฮาจะปลูกอ้อยหรือว่าปลูกมัน ปลูกข้าวโพดปลูกพืชผักต่างๆเนาะครับเนาะเฮาก็ต้องมีการเตรียมดินพรวนดินไว้แต่เนิ่นๆ อย่างต่ำก็เดือนหนึ่งแหละครับตากดินไว้ แล้วก็เฮาจะมาปลูก เฮาจะมาปลูก พืชผักที่เฮาต้องการปลูก เพราะว่าฆ่าเชื้อในดินก่อน อันดับแรกฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ในดินตากดินไว้ อีกอย่างหนึ่งก็กำจัดวัชพืชนำเนาะครับ การที่ว่าเฮาพรวนดินไว้ก็ เพื่อกำจัดวัชพืชนำ ถ้าเฮา ถ้าเฮาไถ พรวนดินปั๊บแล้วก็ไปปลูกได้เขาเรียกว่า หักข้อดินเนาะครับการปลูกหักข้อดินการฟ้าวปลูกนะ เฮาเร่งเฮารีบเฮาฟ้าวอะไรมันก็ บ่ดีปานใดเนาะครับ ต้องทำตาม ฤดูกาลทำใจเย็นๆสำหรับเดือนกันยายนนี่กับบ้านเฮาก็เตรียมดินแล้วครับนี่ เตรียมดินที่ว่าจะปลูกอ้อยปลูกมันเนาะครับเดือนตุลาคม เดือนตุลาก็จะมีการปลูกอ้อยปลูกมันกัน การปลูกอ้อยเขาก็เตรียมดินแต่ช่วงนี้แหละครับนี่ หลังจากดำให้ดำหน้าเสร็จเนาะครับเขาก็ขึ้นให้ทำให้ ผู้มีให้มีหน้าก็ มีนาก็ทำนาเสร็จแล้วก็ขึ้นเตรียมดินปลูก ไม่ว่าจะเป็นอ้อยเป็นมันเป็นข้าวโพดเนาะครับ สำหรับพื้นที่บางพื้นที่ก็ บ้านเฮาช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวแล้วเนาะครับอืมข้าวหน้าปัง อาจจะเป็นข้าวหน้าปังแถวภาคกลาง แถวภาคอีสานเฮาก็จะมีแต่ข้าวหน้าปี นะครับข้าวหน้าปีข้าวหน้าปังก็ตัวน้อยผู้มีข้าวหน้าปังก็ได้เกี่ยวแล้วครับนี่ แถวภาคกลางก็จะ หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็จะปลูก จำพวกพืชอย่างอื่นทดแทนเนาะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดข้าวฟางเอาอย่าง ปลูกนอกฤดูเพื่อ ปรับเปลี่ยนดินนะครับเรียกว่า ปลูกพืชหมุนเวียน ปลูกพืชหมุนเวียน แถวภาคกลางก็จะมี เกี่ยวข้าวเสร็จเนาะครับ ได้ผลผลิตจากการเกี่ยวข้าวแล้วก็ ที่หน้าที่ว่างเปล่าอยู่ครับก็จะเอา หาเบี้ยต้นสโนมาหว่านครับจะเกิดต้นสโนขึ้นมา เต็มพื้นที่นะครับ ในเมื่อสโนแก่มากก็เอารถปั่น เอารถมาปั่นตีดินนวลผสมใส่กัน เป็นปุ๋ยหมัก แต่ก่อนกับผมก็อยู่บ้านผมก็ จะมีหญ้าใหญ่จังซี่บ่ได้เนาะเพราะว่าแต่ก่อนใส่ควายไถนาพี่น้อง <laughs> สมัยใส่ควายไถนาพี่น้อง ผู้เกิดทันเนาะรุ่นเดียวกันก็ ก็คงจะได้เคยไถนาเอาใส่ควายไถนาแต่ก่อน ก็จะเสร็จจะแล้วก็สามโมงเช้ากินข้าวครับโอ้หิวข้าวแห้ง ขึ้นมากินกับหยังก็แซ่บเนาะความหิว <laughs> คือยังเข้าไปหาเก็บเห็ดเนาะครับเนาะยามมื้อเช้าไปแต่เช้าตีสามตีสี่เก็บเห็ด เก็บเห็ดขึ้นมา เก็บไปมั่นเพิ่นไปจนหกโมง หกโมงเจ็ดโมงเช้ามากินข้าวก็แซ่บเนาะครับกับแจ่วบอง ไปหาเก็บเห็ดห่อข้าวกับแจ่วบองกับปิ้งปลาไปกินก็แซ่บ พาพี่น้องเอาเบิ่งข้าวล่มครับมื้อนี้โอ้ ล่มคักครับ การเก็บเกี่ยวก็ดีซ่าอยู่เด้นี่รถรถเขายากรถเกี่ยวยาก อย่างน้อยอ่าเพิ่นรับน้ำหนักบ่ไหวมันก็สิลงอีกนี่ก็ได้ ต่อไป กับพายุก็จะเข้ามา อ่าในช่วง สองสาม วันนี้ครับพายุจะเข้ามา อ่าฝนตก อ่า ฝนตกมาเม็ดข้าวมันก็รับน้ำหนักมันก็ นอนลงนะครับนอน เขาเรียกว่านอนถ่าครับเนี่ยนอนถ่าเนาะ นอนรอ ถ้าเป็นภาษากลางก็นอนรอ <laughs> นอนรอเจ้าของว่าเมื่อไรเจ้าของจะมาเกี่ยวสักทีเนาะว่า เก็บเกี่ยวขึ้นมา ออนซ่อนเข่าไหมครับพี่น้องเข่าไหม ว่าเดี๋ยวซุ่มไปซุ่มให้พี่น้องเบิ่ง เม็ดหลายหลายมีแต่เม็ดข้าว นี่จั่งค่อยว่าแม่นการทำนาพี่น้องนี่ การทำนา การทำนาได้ผลผลิตหลาย เม็ดข้าวหลายข้าวบ่สูงเนี่ยเจ็ดหกสิบเจ็ดสิบเซนนี่ความนี่พี่น้องเดี๋ยวเห็นอยู่นี่ บ่สูง ถ้าแม่นเอาคนเกี่ยวก็เหมาะเลยครับนี่พอดีเลย บ่ได้ก้ม พอดีตักไปเลยบ่ได้ก้ม บ่ได้ปวดเอวเก็บหลังปวดเอว ข้าวกำลังสั้นๆนี่เกี่ยวเหมาะเลยเนาะครับ ถึงว่าเราจ้างรายวันมาเกี่ยวก็คุ้มค่านะ ไปได้เร็วได้ดีเกี่ยว ถ้าเพิ่นไปลักษณะนี้เราก็เราก็อยากช้าจักหน้อยนี่ แต่ว่าถูกใจรายวันเด้รายวันมาได้ จะได้รายวันเวลามาเกี่ยวจะได้หลายมื้อรายวัน ค่าแรงบ้านเราก็ขั้นต่ำก็สี่ร้อยห้าร้อยแล้วครับ บางพื้นที่เนาะ จ้างมาก็ถ้ากับข้าวเราดี ได้กินลาบวัวลาบควาย ได้กินลาบได้กินน้ำโค้กเสิร์ฟดีๆก็มาให้เราอีกที่มือใหม่ ถ้าเราต้อนรับบ่ดีเลี้ยงบ่ดี มือใหม่มาไปของเจ้าอื่นแล้ว พอเจ้าอื่นมาก็ให้ราคาสูงขึ้นเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ สมมติว่าเจ้านี่ให้สี่ร้อยเอ้าให้สี่ร้อยห้าสิบ ไปสี่ร้อยห้าสิบบาท <laughs> ปล่อยของเขาทิ้งไว้บาทนี้อ้าวคนงานบ้านเฮา บ่คือสมัยกี้สมัยก่อนเนาะครับสมัยกี้สมัยก่อนก็ยังว่า จ้างว่านหากันได้ มีการจ้างการว่านการว่านการลงแขกครับ การลงแขกสมัยตะกี้ก็ม่วนเด้ เกี่ยวข้าว จะหากันเบิดบ้านแหละครับหากันมาเอื้อนกันมามื้ออื่นไปเกี่ยวข้าวซอยแน่เด้อ เออก็มา มาเกี่ยวข้าวซอยกันลงแขกสามสิบสี่สิบคนไปเลยพี่น้องมาซอยกัน ช่วงเช้าเขาก็เลี้ยง อาหาร ช่วงเที่ยงมาก็เลี้ยงเบาๆตำส้มผัดหมี่เนาะ ตอนค่ำแลงมาก็กินลาบเป็ด ม่วนกันครับพี่น้องตะกี้ สมัยคุมื้อนี้บ่มีแล้วการหาการว่านกันการ ว่านหรือว่าการลงแขกแหละครับสมัยคุมื้อนี้บ่มี จะมีแต่การจ้างเนาะเงินเป็นแต่ส่วนใหญ่ อืม อาศัยเงินเป็นส่วนใหญ่เงินคือพระเจ้า เงินคือพระเจ้าเสกเป็นหยังก็ได้เงินเนาะครับ ถึงจะบ่คม ถึงจะบ่คมแต่ว่าก็ ทำประโยชน์ได้หลายอย่าง เงินเงินก็มีประโยชน์มีโทษครับ <laughs> มีโทษโทษแบบใดติ โทษคือว่าเราบ่มีเงินนี่แหละ <laughs> เราบ่มีเงิน ครับบรรยากาศสวยงามพี่น้องบรรยากาศร่มรื่น เออลมว่อยๆมา สำหรับผู้นอนอยู่ทงอยู่ทาก็ เย็นสบายดี บ่ได้ใส่ฟืนใส่ไฟเปลืองพัดลมเปลืองแอร์ เหมือนกับอยู่ในเมืองเนาะ อยู่ในเมืองก็ เปลืองไฟอย่างน้อย เข้าไปในห้องนี่ก็เปิดแอร์บ้านเฮาก็ช่วงนี้ก็เป็น ช่วงฤดูร้อนนะครับแถวภาคกลางก็จะมีแต่ฤดูร้อนฤดูหนาวก็บ่มี ก็จะใส่ไฟหลาย เปิดเสียค่าฟืนค่าไฟ ก็สำหรับอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาก็บ่ได้คิดหยังหลายเนาะครับเนาะ เฮ็ดเถียงนาไว้โล่งๆนอน อยู่ปีสบายอยู่ทุ่งนาพี่ <laughs> ชมทุ่งนาไปนำ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สาวหนองคายพาเลาะก็ ขอฝากไว้อีกจักคลิปนะครับ มาชมเขางามเขา สวยนำกันเนาะครับนี่ ขอให้พี่น้องมีความสุขทุกผู้ทุกคน ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะมีประโยชน์แก่พี่แก่น้องบ่น้อยก็หลายครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นำนะครับสาวหนองคายพาเลาะ ก็จะมาอัปเดต เขาในหน้าเป็นประจำนะครับเดี๋ยว ว่าจะทำอะไรต่อไปบ้างเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ